เอ้าเฮ้ย re-rank แล้วเหรอ ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมแค่ 2-3 วันเอง โอเค Grandmaster อยู่ไปนั่งไอวีสวัสดีครับ ตอนนี้เราพบกันอยู่กับผมทางเด็กเลี้ยงควาย ตรงนี้เราจะมาเล่น rank กันนะครับ อยู่กันดูกันว่าเพื่อนผมอยู่ rank อะไรบ้าง โอ้โห บางคนขึ้น rank แดงแล้วเหรอ นี่ rank ผม ตัวละครที่ผมจะใช้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไวหน่อย ไปกันเลย โอเคเพื่อนก็ตึงอยู่นะ มาแล้วจ้า จะดกตรงไหนให้เพื่อนดกนะครับ อยากให้เพื่อนดก เพราะตัวเองดกไม่เป็น ตรงนี้ก็มีศัตรูอยู่ข้างๆตัวหนึ่ง ลงมากับเพื่อนหนึ่งตี้
ได้ปืนแล้ว
วิ่งหาปืนก่อน จะไปต่อยเขาอย่างเดียวเลย นี่ ยังไม่ไปชักนะครับ ขอให้ได้ปืนก่อน ปืนดีๆหน่อย เบอร์2ใจร้อนมาก ไม่ได้ใจร้อนดิไปฟังของ
ไปตรงนั้น
อยู่ไหนนะเอ เฮ้ยมันอยู่ข้างๆเบอร์2นี่นะ เบอร์4ล่วง เอ้าเบอร์2ล่วงอีก ตั้งโคโน่ ไม่เป็นไรตั้งหลักก่อน ใจเย็นอย่าเพิ่งไปชัก โอเคจังหวะนี้แหละตั้งให้วอลฟังของ ขึ้นไปละ นี่ รวมไปดีรวมไปดี ยิงเพื่อนใครไม่ยิงมายิงเพื่อนผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปชุบเพื่อน ไปชุบเพื่อนนะครับ ดูเหมือนว่าเพื่อนเขาแบบน่าจะมาตรงนี้อยู่นะครับ
ใจเย็นๆนะ
ตรงนี้ไม่รู้แหละชุบใครชุบมั่วๆไปก่อน เบอร์4ลงมาแล้วเบอร์4 เฮ้ยมีปืนสั่งนักอะ เข้านักดิ เนี่ย ปืนชักเนี่ยเก้านักสวย มีระเบิดด้วยนะประเด็นอะ ระเบิดนี่มีประโยชน์แท้มึง A19 เลยเอ้ยเพื่อน เฮ้ยระวังด้วยเบอร์สี่เบอร์สี่เอา เบอร์สี่ล้วน ล่วงไปแล้วจ้าเบอร์สี่ ไม่เป็นไรนะครับเราถอยตั้งหลักก่อน เอาเบอร์หนึ่งเอาเหรอเบอร์หนึ่งเอาผมก็เอาผมไม่หนีแล้ว ตายเป็นตายอ่ะ มา แต่วันนี้ขอลักคิวหน่อยละกัน โอ้โหตุยตูกแต่ไม่แตก เอาเบอร์หนึ่งล่วงไปหนึ่งครับ มา สายไม่มีแล้วมีแต่ข้างหน้าเนี่ยแหละปังปัง ดาวโอ้โหสวยมากลักคิวเบอร์หนึ่งมั้งไม่ใช่ เฮ้ยข้างบนก็มีอ่ะ เฮ้ยตั้งรอผิดตั้งอีก โอเคมีไอวอลแล้ว โอ้โหมีขอเยอะอยู่นะ โอเค อยู่ในจ้าอยู่ในจ้าโอ้ยอยู่ข้างบนตั้งไอวอลปั๊บ โอ้โหไม่น่าประมาทเลย เบอร์หนึ่งได้คิวแล้ว ได้ชุบเบอร์ ไหนก็ได้ได้ชุบ อะไรอะเบอร์สองดีกว่า
ใจเย็นๆนะ
รู้สึกว่าเบอร์ อยู่ไหนอะ ลงมาดีๆด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายนะ มันน่าจะหนีแล้วแหละ หรือว่าไอ้เบอร์หนึ่งน่าจะฆ่าแล้วแหละนะ โอ้โหมีของเพียบของเยอะเลยอะ
ได้ เนี่ยไปลงก่อน
รีแรงครั้งนี้ รู้สึกว่าจะ ง่ายมากเลยนะครับช่วงนี้แบบขึ้นแรงแกรงง่ายมาก แบบถ้าใครเล่นอยากเล่นกับผมก็ทิ้ง UID ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะแอคไป แบกผมด้วยนะครับอ้อยการระเบิด โอ้โหลืมไปว่ามีการระเบิดตัวเองอยู่วางนี่ นี่นะครับบอกให้เพื่อนมาเก็บของตรงนี้ มีของนั่งปึ๊กเลยอะ ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ทิ้ง UID ไว้นะครับ
ตรงขวามี
ไอ้พูดก็ไม่ชัด มีคงไหมจ๊ะ
ไอติมเปิดเดียว
ไม่มีนะจ๊ะ
เห็นอยู่
โอเคจ้าเราไปกันต่อจ้า ถ้าแค่มันดูเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหศัตรูอยู่ข้างหน้านี่นะ
เล่นโซ่
นายป้องเชียร์ให้เพื่อนก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปชักนะครับใจเย็น โอเค โอ้โหลงมาแล้วจังหวะนี้ เป็นยังไงข้างหลังก็มาข้างล่างก็มา โอ้โหจังหวะนี้ตัวตึงมาโอ้ยยิงปังปังปังถอยตั้งหลักก่อน จังหวะนี้สวงหัวไป หัวกระบังลูกกระบังขี้แตก โอ้ยเพิ่งมาแล้วเพิ่งมาสบทบแล้ว คว้างระเบิดไป โอ้ยไม่ดงนี่นะ ดงตัวเองชัดๆเลยระเบิดนี่ อยู่ไหนจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยจะไฮไลท์เหรอ โอเคฮะเบอร์4ยิงลงมาแล้วเบอร์4ยิงลงมาแล้วจังหวะนี้ ตาย
ไปอืม
โอ้ย นะถ้าเรามีทีมอ่ะเราก็สู้เขาได้ ถ้าเรามีทีมอ่ะสู้เขาได้แต่ถ้าลุยเดียวอ่ะตายแน่นอน
อุ้ย
โอเคนะครับตรงนี้มีระเบิดอยู่2ลูกสวย
อย่างเนี้ย บี
ตรงจังหวะนี้รู้สึกว่า ทำไมเบอร์4ไม่พันยานะน่าจะไม่มียานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปให้ มานี่ เอาไปซะ
เออให้เขาเปิดเขาไปยอง
เดี๋ยวผมรู้สึกว่าจะไปวิ่งอ้อมหลังมันแป๊ก
คือลา จะเอาเมียป่าคือหมดโบโอ้ยสบาย
นี่ใคร มาหลังคือแบบ ไม่รู้ว่าผมอยู่นี่ไงผมแบบยิงหัวไง ไม่ดีกว่า ไปล่าดีกว่า
เป็นหมวก
เฮ้ยเขากำลังชุบกัน
เสร็จแล้ว
ไม่ได้นะห้ามชุบเพื่อน มาเบอร์4เปิดเลยถ้าเบอร์4เห็นอ่ะ
เอางี้เปิดเกตเป็นไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยชุบกันไม่เสร็จนะครับโดนยิงก่อน แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีตี้อื่นมาด้วยนะครับ
ดีเลย
ตี้อื่นมาสมทบ เฮ้ย
ไม่โตไม่โต
แล้วมันอยู่บนเขาเนี่ย โอ้โห ยิงแลกกันแบบดื้อๆเลยอ่ะ
เจ็บเด้ การสกิดกันบอก ใครกันที่เอาเมือป่า
โอ้ยรู้สึกว่ามี2ตัวนะ คว้างระเบิดไป คว้างระเบิดไป คว้างไป
พัดอึ้งเลย
ระเบิดก็ไปไม่ถึงอีกโอ้ยโดนตัวเองอีก
โตเขา เอาไปด้วยสองสามตัว
ปัญญาก่อน โอ้โห คลิกอะไรเนี่ยตายฟรีเลย พันยายังไงเนี่ยรู้
คนละ
ไม่น่าเลย น่าจะตั้งไอ้วอลให้เสร็จก่อน ประมาทไม่ได้นะครับเกมนี้ ไม่น่าประมาทเลย ดูเอาไว้นะครับ คนประมาทก็เป็นนี้แหละครับทุกคน เพื่อนก็ไม่มีเหรียญสักคนอีก ไม่รู้ไปซื้ออะไร เฮ้ย เรือเบอร์4ชุบผมนะ เบอร์4ชุบอะ
เป็นหมดกันบ่
สวยมากเบอร์4โอเค เยี่ยมไปเลยเบอร์4จะเอาที่หนึ่งให้ได้อ่ะ เฮ้ยเบอร์1เข้าวงเด้เบอร์4เดี๋ยวจะตายเอานะ วงมันแรง เฮ้ยมีตัวดูข้างๆผมด้วยอ่ะ ไอ้นี่น่าอยากจะร้องของ
ไปเนี่ย
มา ลองไม่ลองมาลองกับตี้ผมเป็นไงล่ะ อยากลองกับตี้ผมก็เดาไว้ ตรงนี้ผมยังไม่มีตี้ประจำเลยนะครับ โอเค เอา MP5 ไม่ใช่ดิ MP อะไรนะ MP49 หรือเปล่าไม่รู้อะ จำชื่อปืนไม่ได้ โอเค อย่าสองควร สองควรไม่มีลูกกระสุนไม่เอานะฮะ ก็เหมือนกับตายไปแล้วหายใจอยู่ อะไร ถ้าใครมาดูถึงตรงนี้ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ถ้าไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่คอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้นะครับ จะดูจะด่าหรือยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าใช้คำหยาบนะครับ เดี๋ยวจะโดนแบนเอา ไม่ถึงผู้คนอาจจะโดนแบน ผมอาจไม่โดนแบนหรอก ถ้าพิมพ์ดีๆนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้ ดูจะด่าจะด่าทำอ่องก็ได้มา ตรงข้างหน้ามา โอ้โหฟุกหัวอีกแล้ว ฟุกไม่ฟุกฟุกหัวอีก เยี่ยมไปเลยเพื่อน ตอนนี้กลับมาอยู่ที่กำดีเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งกำลังเจาะไอวอลแบบรัวๆ เฮ้ยขี่รถมา โอ้โหไม่ดูเลย จังหวะนี้จะไปชุบเบอร์สี่ได้ไหมครับ โอเคนะฮะเบอร์หนึ่งกำลังชุบเบอร์สี่อยู่ สวย จังหวะนี้ก็เหลือ กันแค่ไม่ ถึง10คนนะครับ น่าจะเหลือแค่3ตี4ตีอะไรประมาณนี้เนี่ย ก็ลกกันแบบรัวๆเลย โอ้ยตีเราก็มีอาวุธครบนะ แบบของแน่นปึกเลยอ่ะน่าจะชนะโอ้ยมีตัวข้างๆมา อ้าวเบอร์4เกมล่วงไปแล้วจังหวะนี้ ไม่ทำได้ตักผ้าไปที่เบอร์4เลยอ่ะ แบบว่าเจอครั้งนี้ก็เพื่อนก็ตึงทุกคนนะครับ เกือบร่วงตั้งไอวอ พัญญาอยู่ดีๆก็เกือบล่วงนะครับ พัญญาล่วงได้นะครับเหมือนผมเมื่อกี้ มาแล้ว ระหว่างนี้วงบิดเข้ามาเอาตัวนี้เป็นยังไงอ่ะ เหลืออยู่แค่ไม่กี่ตี้นะครับ น่าจะเอาที่หนึ่งให้เราได้ ลุ้นนะครับ ว่าผมไม่ตึงก็เพื่อนก็ตึงนะครับ หน้ามันอยู่วงขาวระวังด้วยเบอร์ 4
เอาดินเอเค
โอ้ยลงหัวแต่ไม่แตก ได้ยังไง มา โอ้โหเบอร์หนึ่งเอาเรื่องเบอร์หนึ่งเอาเรื่อง เอา
ดึง
เบอร์สองร่วงเบอร์หนึ่งชุบ
ขอบคุณนะ
คือแบบยิงกระสุนมารัวๆเลยอ่ะ เพื่อนเราก็ใจเย็นเหมือนกันนะครับ แบบถ้าเล่นแบบนี้ชนะชัวร์นะครับบอกเลย จนวันนี้พวกมันก็เหลือกันแค่ไม่กี่คน
ใจเย็นๆนะ
น่าจะเหลือแค่3ตีนะ อยู่กันที่บนเขาอ่ะมันน่าจะได้เปรียบอยู่นะ โอ้โห จะยิงอยู่ดีๆแต่เพื่อนตั้งให้วอลแบบนี้ เอายังไงจังหวะนี้กำลังเดือดอยู่เลย
เป็นนะเห็นนะเพลงดี
ว่าน่าจะชนะอยู่นะ โอเคจังหวะนี้เบอร์4กำลังขึ้นไปตัดภาพมาที่เบอร์1เบอร์4เกมหมกตี้1ตี้นะครับจังหวะนี้เหลือกันแค่2ตัวไม่ใช่ดิ1ตัว โอ้โหจังหวะนี้ตั้งไอ้วอลดาว1เบอร์2ดาว เบอร์4เก็บหมกตี้เลยนะครับโอ้โหชนะฟรี ชนะแบบงงๆไม่ใช่ดิชนะแบบสามัคคีเลยอ่ะ ผมไม่สามัคคีนะครับให้เพื่อนสามัคคีเอาเอง โอเคจ้าแพทินัมบวกไปที่เบอร์ไม่ใช่ดิแพทินัมบวกไปที่ ไดมอนด์1บวก72 72ก็แบบว่าตาแรกของเกมไง ได้ปืนอะไรอ่ะปืนลูกซองยาวนะครับ ระยะ1เคลื่อนที่1ควันลิ้นโหลก็ช้าไป1นะครับ โอเคจ้าเราจะไม่สวมใส่นะครับ มันดูซิว่าเรา นี่ซีซั่น ปืนก็ไม่อยากโชว์นะครับ แบบนี้ไม่เอาไม่โชว์ โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูถึงตรงนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันนะครับถ้าใครจะเล่นกับผมก็ทิ้ง UID ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะแอคไป บ๊ายบายจ้า